คือจะบอกว่า โหแน่นจริงๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บุญเจริญอิทธิราริศนะคะ เป็นเจ้าของโปรเจกต์รันเวย์ค่ะ พี่บุญเจริญมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำโปรเจกต์รันเวย์นี้ขึ้นมาคะ
ต้องเท้าความไปที่ชื่อก่อน เดิมทีเราก็ดู คำว่ารันเวย์มันเป็นภาษาใหม่นะเขาเรียกว่าแคทวอล์กใช่ไหมซึ่งเกี่ยวกับการเดินแบบ การโชว์ การแสดงของสีสันต่างๆ ที่เกี่ยวกับบนเวที ของรันเวย์
แล้วที่โปรเจกต์รันเวย์แห่งนี้เนาะมีจุดเด่นอะไรที่แบบแตกต่างจากที่อื่นๆคะ
จุดเด่นของเราเนื่องจากว่าเราเป็นสถานะของร้านมันเป็นผับนะครับ เป็นสถานบันเทิง เราเอาระบบแสง แล้วก็เสียง โดยเฉพาะเรื่องแสงเนี่ยที่จะทำให้ รันเวย์ของพี่เนี่ยเกิดความสมบูรณ์แบบที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างมากมาย
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องทั้งสองคนของร้านนี้นะคะสองคนนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของร้านโปรเจกต์รันเวย์เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้บริหารสุดหล่อแล้วก็น้องสุดหล่อทั้งสองคนของร้านนะคะ เดี๋ยวให้พี่บุญเจริญแนะนำน้องๆ
ครับก็โปรเจกต์รันเวย์นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร วันนี้ก็ได้พาน้องๆมานอกจากที่เราจะมาคุยกันแค่ว่าได้แค่คุยแล้วเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยอ่ะแนะนำคนแรกก่อนชื่ออะไรครับ
ผมชื่อน้องโจนะครับ ก็ทำงานที่ ร้านนี้นะครับ
น้องโจนะครับเป็นหนึ่ง top ของเราอ่ะน้องอะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิสกี้นะครับ อยากเมาต้องมาที่นี่นะครับ ผมชื่อวิสกี้ครับผม
ครับนอกจากหล่อยังคารมอีกนะ ครับอ่ะ
อารมณ์ดีกันทั้งคู่เลยนะ
วันนี้ก็ ให้ทั้งสองท่านสัมภาษณ์ได้เลยครับ
ค่ะสองคนนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของร้าน
โปรเจกต์รันเวย์ครับ
โปรเจกต์รันเวย์เนาะ ค่ะก็อยากถามว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกยังไงที่แบบมาทำงานใช่มา
มาเดินร้านนี้เนาะ
ค่ะเข้ามาที่นี่
ทำงานที่นี่แล้วแบบ เป็นตัวท็อปของที่นี่ความรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ วิสกี้ บอกมาเลยว่าชอบอะไรที่นี่ในการเดินแบบ
ที่นี่นะครับ เดินแล้ว ตะการตาครับเลเซอร์ครับไฟครับ คุณอยากรู้ว่าเมายังไงคุณต้องมาเดินดูครับ แล้วก็ลองมาชมบรรยากาศร้านแล้วว่าระบบแสงสีเสียงที่นี่ ผมบอกว่าไม่แพ้ที่ใดครับ
รู้ว่าที่พี่คัดเลือกนายแบบเข้ามาเนี่ยซิกแพคเขาเป็นยังไง
ครับก่อนที่เราจะเปิดร้านนี้เรามีนโยบายว่า เด็กต้องเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะรูปร่างดี มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดและซิกแพคต้องครบนะครับและที่สำคัญคือ ดูแผ่นหลังด้วยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าการเดินมีทั้งหน้าและหลังและข้างนะครับเราดูบุคลิกทั้งหมดแล้วก็ ทำงานต้องมีการอบรมคุยกันว่าดูแลลูกค้าอย่าทำให้สิ่งที่เรียกว่าบริการเสียไปแต่สิ่งหนึ่งถ้าพูดตอนนี้ก็จะไม่เห็น เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่วิสกี้โชว์ซิกแพคด่วน
ยืนตรงกลางได้เลยค่ะ
ยืนนะคะขอยืนแบบ
ยืนตรงกลางค่ะตรงกลางได้เลย
ให้เห็นชัดๆเลยค่ะ
ค่อยๆถอดแบบแฟชั่น
โอ้โหคือจะบอกว่าซิกแพคแน่นมากนะคะหนูขออนุญาตจับนิดนึงนะพี่ คือจะบอกว่า
ค่ะ
โหแน่นจริงๆ
เลย
โอ้โห คือจะบอกว่าเราอยู่ใกล้ชิดมากจริงๆคือถ้าเกิดแค่เรามาอย่างเงี้ยคือเราก็แค่มองเห็นนิดหน่อยแต่ตอนนี้คือเราอยู่ใกล้ชิดมากตอนนี้เหงื่อแตก่มากแล้วค่ะ
กำไรมากๆเลยนะคะเนี่ย ใช ค่ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะแผ่นหลัง
ขอดูแผ่นหลังด้วยได้ไหมคะพี่
โชว์แผ่นหลัง
นิดนึงนิดนึงโห
เป็นปีกปีกเป็นปีกครับ
เนียนมากเลยค่ะ
ให้
ผู้หญิงยังอายนะคะ
เขาให้ดูกล้ามไม่ให้ดูเนียน
นิดนึงนิดนึง
เชิญชวนทุกท่านนะครับทุกเพศนะครับมาที่นี่ได้นะครับเพราะที่นี่แสงสีเสียง ทั้ง ดีเจแล้วก็นายแบบทุกคนหล่อและนิสัยหน้าตาดีกันมากทุกคนครับ
แต่ผมเชื่อว่าน้องๆที่นี่นิสัยดีทุกคนเราอบรมก่อนทำงานทุกครั้งเพราะนั้นมีโอกาสถ้าจะเลือกเที่ยวสักครั้งหนึ่งเราขอเชิญที่โปรเจกต์รันเวย์
ที่ไปแนะนำที่นี่ได้เลยนะคะ
โปรเจกต์รันเวย์ RCA พระราม 9 นะคะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย